สวัสดีครับนักเรียนก่อนอื่นครูก็ ขอถอดหน้ากากก่อนนะครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นม ห้า ทุกคนโรงเรียนมัธยมบ้านทำเนียบนะครับ พบกับครูณัฐอีกแล้วนะครับครูภูมิศาสตร์นะครับ วันนี้คุณครูอยู่ที่ สำนักสงฆ์บ้านทำเนียบนะครับ กับบทเรียนบทที่สามที่มีชื่อว่า สิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับ ประชากรและการตั้งถิ่นฐานนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมา สอนในเรื่องของ ประ ประชากรโลกและประชากรของประเทศไทยนะครับ ประชากร ความหมายของประชากรเนี่ยมันมันก็จะหมายถึงหมายถึงจำนวน กลุ่มจำนวนคนที่อาศัยอยู่ณที่หนึ่งที่ใด หรือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งณในในขณะนั้นนะครับ นักเรียนนะ อ่านักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าประชากรเนี่ยมี มี มีการเปลี่ยนแปลงไหม มีไหมครับ มีไหมหรือว่ามันมันคงที่ตลอดหรือว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลง อ่าถ้าถ้าถ้ามีคนคิดว่ามีเนี่ย มันมันมีอะไรบ้างที่ว่า ทำให้ประชากรเพิ่มขึ้นลดลงหรือคงที่มีอะไรบ้างเอ่ยตอบครูได้ไหมตอบได้ไหมครับอ่า แต่สำหรับในสิ่งที่คุณครูรู้เนี่ย มันมีในเรื่องของ การเกิด การเกิด การตาย แล้วก็การย้ายถิ่นนะครับ นักเรียน การเกิด การตาย การย้ายถิ่น ครูก็จะมาอธิบายในเรื่องของการเกิดเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ การเกิดเนี่ยมันมันก็จะทำให้ประชากร เพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ประชากรเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่มีลด นะครับ อย่างเช่นที่ที่เราเกิด เกิดมามันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เรา เราจะเกิดที่ ที่ไหนก็แล้วแต่ในป่าในเขาในโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ในนรกเกิดอะไรก็แล้วแต่นะมันก็คือมันเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับ ส่วนที่นี้ การตาย การตาย การตายนี่มันมันจะทำให้ประชากรเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับนักเรียน เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ อ่า เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมันจะทำให้ประชากร ลดลงนะครับ ถ้าตายมากก็ลดมาก นะครับ นักเรียน ถ้าตายมากก็ลดมาก ส่วนส่วนการตายเนี่ยมันก็ แล้วแต่ว่าใครจะนับถือศาสนาไหน นะครับ ถ้าเป็นของศาสนาพุทธเนี่ยมันก็จะ ก็จะจะมีการประกอบพิธีที่วัดนะครับ ของศาสนาอิสลามก็จะมีการฝังนะครับ ของศาสนาคริสต์นี่ก็จะมีการทำพิธีที่โบสถ์ นะครับ ส่วนที่นี้ การย้ายถิ่น การย้ายถิ่นเนี่ยนักเรียนคิดว่า มันจะทำให้ประชากรเนี่ย เพิ่มขึ้นหรือลดลง หลายคนอาจจะบอกครูว่า มันทำให้ประชากรเนี่ย ลดลงแน่นอน อันนั้นมันก็เป็นส่วนที่ถูก แต่มันก็ยังถูกไม่หมดนะครับ ถูกแค่บางส่วน อ่ะมาฟังคำตอบ การย้ายถิ่นอ่ะมันมันทำให้ประชากรเพิ่ม ก็ได้ ลดลงก็ได้นะครับ ก็อย่างเช่นนายกเนี่ยอยู่อยู่ในในประเทศไทยนะนายกอยู่ในประเทศไทย นายกต้องการย้ายไปพม่า นายกก็ย้ายออกจากประเทศไทยไปพม่า ทำให้ในประเทศไทยเนี่ยประชากรลดลง ส่วนในประเทศพม่าเนี่ยประชากร ประชากรเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ อ่าเพิ่มขึ้นนะนะครับ อ่าเราก็ อันนี้เราเรานักนักเรียนก็รู้รู้ เกี่ยวกับ เหตุที่ทำให้ประชากรเพิ่มขึ้น ประชากรลดลงแล้วนะครับ มีมีมีอยู่กี่อย่างครูครูได้พูดถึงมีอยู่กี่อย่างครับ ง่ายๆก็คือ หนึ่งมีการเกิด มีการตาย การย้ายถิ่น เวลาครูออกข้อสอบเนี่ย เวลาครูออกข้อสอบเนี่ย ถ้าครูถามว่า เหตุสาเหตุที่ทำให้เกิด สาเหตุที่ทำให้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนยก ให้นักเรียนตอบตอบมาแล้วก็อธิบาย ตามความเข้าใจของนักเรียนนะครับ ก็อธิบายไปอะไรแบบเนี้ยก็คือ เหมือนเหมือนที่ครูได้อธิบายไปนะครับ การเกิดก็บอกไป การตายก็บอกไป ไม่ยาก การย้ายถิ่นก็บอกไป ไม่ยากนะ ง่ายๆนะครับ แต่เราต้องจำสามสามตัวนี้ให้ได้นะครับ เพราะมันมันเป็นมันเป็นหลักๆนะ นะครับ คราวนี้ คราวนี้ครูมาพูดถึงในเรื่องของ ของ การกระจายตัวของประชากร นะครับ การกระจายตัวของประชากร และความหนาแน่นของประชากร มันมีมันก็มีปัจจัยอยู่เหมือนกันว่า ว่าเหตุใด ประชากรถึง ประชากรในพื้นที่เนี้ยถึงได้น้อยอาศัยอยู่น้อย เหตุใดประชากรในอีกพื้นที่หนึ่งถึงอาศัยอยู่มากนะครับ มันมีปัจจัยอยู่สองอย่างหลักๆ ก็คือหนึ่ง ปัจจัยทางกายภาพสองปัจจัยทางมนุษย์ อ่า ปัจจัยทางกายภาพกับปัจจัยทางมนุษย์ ตอนนี้เราอยากรู้แล้วใช่ไหม ว่าว่ามันเกี่ยวข้องยังไงอ่ะทั้งสองปัจจัยเนี้ย ปัจจัยทางกายภาพเอาปัจจัยทางกายภาพก่อน อ่ะคิดตามครูไปนะ คิดตามครูไปนะครับ ปัจจัยทางกายภาพแบ่งออกเป็น เป็นเป็น เป็นสาม สามหัวข้อได้อีกนะเป็น แบ่งย่อยเป็นสามหัวข้อได้อีกปัจจัยปัจจัยทางกายภาพก็มีหนึ่งในเรื่องของสภาพ สภาพภูมิประเทศสองในเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติสามในเรื่องของภูมิอากาศอ่ะ เอาครูมาพูดถึงในเรื่องของภูมิประเทศก่อน ภูมิประเทศ ถ้า ถ้า ภูมิประเทศนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่ราบลุ่ม แม่น้ำเป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะมีความอุดมสมบูรณ์ มี อาหารกินมีน้ำให้ดื่มอะไรพวกนี้ เป็นศูนย์กลางการค้าเนี่ยมันก็จะมีคนอาศัยอยู่มากนะครับเดี๋ยวคุณมีภาพ มีภาพตัวอย่างให้ดู อ่านี่ไม่ใช่นะ อ่าเห็นไหมครับ นี่อย่างเช่นตรงนี้ก็คือที่ นครเซี่ยงไฮ้ นครเซี่ยงไฮ้นี่ตั้งอยู่บน บนที่ราบลุ่มปากแม่น้ำ ปากแม่น้ำแยงแยงซีเจียงนะครับ ปากแม่น้ำแยงซีเจียง เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุด ในทวีปเอเชียแล้วก็ติดอันดับที่สามของโลกนะครับเห็นไหมว่า อ่ะเดี๋ยวครูบอกก่อนแม่น้ำแม่น้ำแยงซีเจียงเนี่ยมีมี มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับก็มีบางบางท้องที่ก็เรียกแม่น้ำตอนกลางตอนกลางของประเทศจีนเนี่ยก็จะเรียกแม่น้ำฉางเจียง ฉางคือยาวเจียงคือแม่น้ำรวมเป็นแม่น้ำฉางเจียงส่วนบริเวณมณฑลยูนานมณฑลยูนานเนี่ยเขาจะเรียกว่าแม่น้ำ จินซาเจียง นะจินซาเจียง จินคือ ทอง จินคือทองซาคือทรายเจียงคือแม่น้ำรวมเป็นแม่น้ำจินซาเจียงนะครับ อ่า เราเห็นว่า ตรงที่ บริเวณในภาพนี้มีประชากรอาศัยอยู่อยู่อย่างหนาแน่นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าบริเวณนี้มันเป็นปากแม่น้ำ แยงซีแยงซีเจียง นะครับแล้วก็มันติดกับทะเลเป็นที่ราบเนี่ยก็จะ เห็นว่ามันมีตึกเยอะแยะก็จะทำให้มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นเป็นธรรมดาเพราะมีการติดต่อค้าขายทางทะเลได้สะดวกนะครับ อ่าส่วนบริเวณที่ อ่าเดี๋ยวก่อน ครูปรับนิดนึง อ่าบริเวณที่ มีคนอาศัยอยู่น้อย ถ้าเป็นภูมิประเทศที่มีคนอาศัยอยู่น้อยอย่างเช่น อย่างเช่นบริเวณหุบเขาก็ในภาพนี้ก็เป็นหุบเขา ที่ในของ ในแม่น้ำยิงแม่น้ำแยงซีเกียงแม่น้ำแยงซีเกียงเหมือนกันนะครับ คนไทยเรียกเกียง นะครับแต่คนจีนเขาจะอ่านเป็นเกียงเป็นเจียงจอจานจอจานนะครับไม่ใช่กอไก่เพราะว่าเจียงนี่คือแม่น้ำ คนไทยเรียกเพี้ยนกลายเป็นเกียงนะครับ ที่ราบลุ่มแม่น้ำแยงซีเจียงบริเวณนี้เป็น เป็นเหมือนกับว่าเป็นต้นกำเนิดช่วงที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแยงซีเจียงนะครับก็จะมี แม่น้ำแยงซีเจียงนี่กำเนิดมาจากเทือกเขาหิมาลัยก่อนนะครับบริเวณหุบเขาพวกนี้ก็จะมีคนอาศัยอยู่น้อยนะครับส่วนมากจะเป็นธรรมชาติเยอะแยะมันตั้งถิ่นฐานไม่ได้จะตั้งถิ่นฐานได้ไงเพราะว่าพื้นที่มันมันไม่สม่ำเสมอกันเห็นไหมครับ เห็นไหม เวลาเวลาลมพัดลม เกิดพายุอะไรเนี่ยบางทีทำให้บ้านพังทลายลงมานะครับ คราวนี้ อ่าเราก็พอจะทราบแล้วใช่ไหมครับในเรื่องของ ลักษณะภูมิประเทศ คราวนี้มาในเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติถ้าบริเวณไหนที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เนี่ย ก็จะทำให้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นบริเวณที่ ที่รับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณตรงนี้มีที่ดินอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกปลูกข้าวปลูกมะม่วงทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้ก็จะทำให้คนอาศัยอยู่อยู่อย่างหนาแน่น บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาที่รับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็จะอยู่ทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ ส่วนบริเวณที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องของอาหารเนี่ยมนุษย์ก็จะ ไม่รู้จะไปอยู่ทำไมอยู่แล้วอดตายไม่มีชีวิตรอดนะนักเรียนนะครับ คราวนี้อันที่สามที่ ที่ครูจะพูดถึงก็คือภูมิอากาศภูมิอากาศมีส่วนไหม มีส่วนนะครับ บริเวณไหนที่มีภูมิอากาศอบอุ่น บริเวณนั้นเหมาะต่อการที่มนุษย์จะ อยู่อาศัยนะครับอย่างบริเวณ แถบอบอุ่นของโลกบริเวณแถบศูนย์สูตรของโลกเนี่ยจะมีมนุษย์อยู่อาศัยอยู่มากนะครับก็อย่างที่ในประเทศไทยเนี่ยที่ที่ครูยืนตรงเนี้ย โดยเฉลี่ยแล้วก็ จำนวนประชากรก็เยอะนะครับนะ ส่วน บริเวณ ถ้าถ้าบริเวณไหนที่มันมีภูมิอากาศเย็น หรือหนาวอะไรพวกนี้อย่างเช่นบนเทือกเขาหิมาลัยเป็นน้ำแข็งทั้งนั้นเลยหนาวเย็นมนุษย์อยู่ไปก็ตาย นะแล้วใครใครจะอยู่รอดบ้างนักเรียนคิดว่านักเรียนจะอยู่รอดไหมไอ้ที่ไอ้พวกที่เขาไป พิชิตเทือกเขาหิมาลัยเอเวอเรสต์อ่ะเอเวอเรสต์ที่มันสูงที่สุดอ่ะ ครูยังไม่เคยไปครูก็ชอบแต่ไม่ไปนะ ตอนนี้ตอนนี้คือยังไม่ไปอนาคตเนี่ย ก็ คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อนนะนักเรียนแต่คือมันอากาศมันเย็นคนที่ไปไปตรงนั้นน่ะ มันจะต้องคือจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อากาศเย็นตรงนั้นก็คือไม่มีใครไม่มีใครอยากจะไปอยู่อาศัยนะครับ เพราะมันอยู่ไม่ได้ อยู่แล้วตาย คราวนี้ เมื่อกี้ในเรื่องของปัจจัยทางกายภาพเสร็จแล้ว คราวนี้มาเป็นเรื่องของปัจจัยปัจจัยที่สองก็เป็นปัจจัยในเรื่องของอ่าอ่ามนุษย์ มนุษย์นะ ปัจจัยของมนุษย์ที่ครูบอกไปเมื่อกี้มันมีปัจจัยของมนุษย์แบ่งย่อยออกเป็นได้ได้สองสองอย่างใช่ไหมใช่ไหมครับที่ที่ทำที่ที่เกี่ยวข้องกับการอยู่อาศัยของมนุษย์เนี่ยก็มีเรื่องการเมืองกับเศรษฐกิจนะครับอ่ะการเมืองการเมืองมันเกี่ยวข้องยังไงกับกับการที่มนุษย์จะเข้าไปอาศัยในในถิ่นนั้นๆเกี่ยวข้องยังไงเกี่ยวข้องยังไงครับเอาคิดง่ายๆว่าถ้าการเมืองไม่สงบอย่างยิงกันอย่างยิงกันที่ประเทศประเทศอะไรอิสราเอลที่มีสงครามในตะวันออกกลางอ่ะที่มันมีสงครามประเทศอิสราเอลคนก็ไม่อยากจะไปอยู่ไม่อยากจะไปลงทุนไม่อยากจะไปอยู่อาศัยอยากจะรู้สึกว่าอยากจะออกออกจากพื้นที่นั้นมากกว่าโอ้ชีวิตนี้ฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วฉันอยากไปที่อื่นมั่งเพราะอยู่ตรงนี้ยิงกันตายโอ้ยไม่สงบไม่รู้วันไหนตอร์ปิโดผ่านบ้านฉันฉันตายแน่ๆเออฉันก็คิดว่าฉันจะไปที่อื่นดีกว่าที่ที่มันมีความสงบสุขทำมาหากินได้อย่างสะดวกอย่างที่เวียดนามเมื่อเมื่อตอนในช่วงสงครามในช่วงเวียดนามในช่วงที่เวียดนามมีสงครามก็เหมือนกันนะที่เวียดนามเหนือรบกับอ่าอะไรอ่ะฝรั่งเศสใช่ไหมเวียดนามเวียดนามรบกับฝรั่งเศสแล้วก็เวียดนามมารบกับอเมริกาอีกทีนึงแล้วก็แล้วต้องมารบกันเองอีกนะคราวนี้คนเวียดนามบางคนเนี่ยช่วงชีวิตของเขาเนี่ยเจอเจอสงครามไปครึ่งชีวิตแล้วนะครับมีมันมีช่วงที่ว่าเราเราเคยได้ยินไหมไอ้ที่ว่า boat people boat boat people นั่นแหละเป็นสาเหตุของเป็นเป็นเหตุมีสาเหตุมาจากการเกิดสงครามในเวียดนามนะครับก็คือ boat people boat people นี้ก็คือชาวเวียดนามล่องเรืออพยพหนีตายจากประเทศตัวเองไปประเทศอื่นเนื่องจากว่าประเทศตัวเองเนี่ยมันมีมีสงครามมีสงคราม อยู่ตลอดนะครับ ในช่วงนั้น นี่ทำยังไงให้เรามีชีวิตรอดเราก็ต้องหนีตายล่องเรือยอมเสี่ยงตายบางทีไม่ไม่บางคนก็ล่องเรือเรือประมงมาล่องเรือหางยาวอะไรมาก็ยังมีเลยเนาะเรือเรือไปคว่ำ คว่ำถูกพายุคว่ำกลางอ่าวไทยกลางทะเลอะไรพวกนี้มีเยอะแยะนะครับบางคนก็มีชีวิตรอดมาถึงฝั่งมาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทยบ้างขึ้นที่มาเลเซียบ้าง อย่างบ้านครูเนี่ยมันมาขึ้นบางทีก็มาขึ้นที่สงขลาสงขลานี่ก็เป็นฐานฐาน ฐานที่ ศูนย์ศูนย์ใหญ่ศูนย์ใหญ่สำหรับตั้งก่อตั้ง สำหรับให้ผู้อพยพชาวเวียดนามอยู่ตรงนั้นที่เขาเขาเรียกว่าอะไร ตำบลเขารูปช้างหลังหลังเก้าเซ้งอ่ะ อ่าตรงนั้นแหละนะครับเขาเขาเรียกชื่อว่าค่ายยวน ค่ายยวนแต่ตอนนี้ไม่มีหมดไม่มีแล้วเขาเขาอพยพไป เขาทางการไทยส่งไปประเทศประเทศที่สามแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วหายหมดแล้วนะครับนั่นนั่นคือผลจากการเมือง การเมืองที่ไม่สงบภายในประเทศมีสงครามนะครับส่วนประเทศไหนที่มีการเมืองที่สงบ ประชาชนก็อยากอยู่อาศัยใช่ไหมครับคนนอก ต่างคนต่างถิ่นก็อยากอยากเข้ามาอยู่อาศัยนะครับเพราะมันทำมาหากินได้ นะครับ เลี้ยงชีวิตตัวเองได้ไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆไม่ตายอ่ะแล้วทำให้ตัวเองเกิดความร่ำรวยอย่าง อย่างพม่า อย่างพม่า เข้ามาประเทศไทยอะไรแบบนี้เพื่อมาหางานทำนะครับเพื่อมาหางานทำ เพราะการเมืองเราดีกว่าพม่า นะครับของเขามีทะเลาะ ยิงกับชนกลุ่มน้อยอะไรแบบนี้รัฐบาลทหารพม่าปราบ ของเขาการเมืองไม่สงบนะครับส่วนในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเศรษฐกิจ เอาง่ายๆว่าประเทศไหนมีเศรษฐกิจดี หรือพื้นพื้นที่ไหนมีเศรษฐกิจดีเราก็อยากจะไปอยู่นะครับ อย่างเช่นคนไทยชอบอพยพเอ้ยไม่ใช่ชอบอพยพชอบไปหางานทำที่เกาหลี สิงคโปร์มาเลเซียนะครับเพราะว่า ประเทศพวกนี้มันมันค่าจ้างมันสูงกว่านะครับอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ย เมื่อเทียบอัตราเงินเงินเงินบาทต่อเงินดอลลาร์สิงคโปร์นี่หนึ่งดอลลาร์สิงคโปร์เท่ากับประมาณยี่สิบห้ายี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่บาทนะครับ เงินเดือนเงินเดือนของ เงินเดือน เงินเดือนขั้นต่ำต่อเดือนของประเทศไทยก็ประมาณ เก้าพัน บาทใช่ไหม เก้าพัน กว่าบาทใช่ไหมครับแต่สิงคโปร์ก็ประมาณที่สิงคโปร์นะรู้ไหมนักเรียนว่าเท่าไหร่ประมาณ สองหมื่น บาทประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ นะครับก็คือเศรษฐกิจเขาดีกว่าประเทศเขารวยรวยด้วยการการค้าทางทะเลนะครับเขามีเรือมาเทียบอยู่ตลอดเวลาครูก็เคยไปสิงคโปร์มีความเจริญมากในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของเศรษฐกิจครูเคยไป เรือไปรับน้ำมันที่สิงคโปร์เทียบเทียบที่สิงคโปร์เรารับน้ำมันที่สิงคโปร์ไปบังกลาเทศไปพม่าอะไรพวกนี้เรือในช่องแคบสิงคโปร์นี่จะเยอะมากนะครับ ส่วน ประเทศที่ เศรษฐกิจไม่ดี หรือพื้นที่ที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย ก็ คนก็ไม่อยากไปอยู่ใช่ไหมครับเพราะค่าจ้างต่ำค่าแรงน้อยอะไรแบบนี้ อยู่ไป อยู่ไปก็ไม่พอกินนะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการกระจายตัวการกระจายตัวของประชากร ในโลกนี้ในแต่ละทวีป นะครับในแต่ละทวีป อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวครูเลื่อนภาพให้ดูแป๊บหนึ่ง ครูเลื่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่อ่านี่ เราจะเห็นว่า ทวีป อันนี้คือประชากรโลกนะ ทวีปมีทั้งหมดเจ็ดทวีป เป็นแต่ทวีปอีกมีทวีปเดียวที่ไม่มีประชากรอาศัยอยู่เลยก็คือทวีปแอนตาร์กติกานะครับ คราวนี้ นับดูว่ามี ก็จะเหลือหกทวีปนะนับดูว่าครบหกไหมหนึ่งสองสาม มีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งอ่าสองอ่าอ่าหนึ่งนี้เอเชียสองออสเตรเลียนิดเดียวเองเห็นไหมออสเตรเลียนิดเดียวสามก็ แอฟริกาสี่ก็ยุโรป ห้าก็ อเมริกาใต้ หกอเมริกาเหนือเราก็จะเห็นว่าทวีปเอเชียนี้มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุด นะครับ เพราะว่าเป็นทวีปที่ทวีปที่ใหญ่ด้วยแล้วก็มี มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับในเรื่องของทรัพยากรนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกพื้นที่นะครับ เพราะบางพื้นที่ก็มีภูเขาก็เป็นทะเลทราย นะครับเอาลองลงมาทวีปที่มีประชากรอาศัยรองลงมาก็คือแอฟริกา นะครับอ่าหลายคนสงสัยว่าทำไมมันมันไม่ไม่ใช่ยุโรปล่ะเพราะเพราะยุโรปเนี่ยมันมีประชากรเยอะไม่ใช่เหรอแต่อย่าลืมว่าทวีปแอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่กว้างกว่ายุโรปเป็น เป็นสองเท่านะครับเป็นสองเท่ายุโรปเนี่ยมัน คนมันเป็นทวีปมันเป็นทวีปที่เล็ก ที่เล็กนะครับ เลย พอคนเลยเลยทำให้เราคิดว่า คนในทวีปยุโรปเนี่ยมันน่าจะ เยอะกว่า ในทวีปแอฟริกาแต่จริงๆแล้วคือคือทวีปยุโรปอ่ะ คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นแต่จำนวนยังไม่ ไม่มาก เท่ากับไม่มากไม่มากกว่าทวีป ไม่มากกว่าประชากรในทวีปแอฟริกานะครับทวีปแอฟริกานี่ประชาอ่ามันจะมีพื้นที่มากกว่าทวีปยุโรปแล้วก็คนเนี่ยจะกระจาย กระจายตัวไปตามภูมิภาคอาศัยอยู่ตามอาศัยอยู่และกระจายตัวตามภูมิภาคต่างๆของทวีปแอฟริกานะครับนักเรียน ครูพูดเร็วไหม นะครับ ถ้าถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถกอกอดูย้อนหลังได้นะครับ นักเรียนนะ นะครับ ลองลงมาก็เป็น อะไร ทวีปยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้นะครับ และน้อยที่สุดก็คือออสเตรเลียและโอเชียเนียนะครับ คราวนี้เราเรามาดูในประเทศไทยบ้าง ในประเทศไทย อ่า ในประเทศไทยเนี่ย ก็มีกี่ภาค มีภาคกลาง มีมีภาคเหนือ มีภาค ใต้ มีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ในอ่ามีมีมีภาคหลักๆอยู่สี่ สี่ภาค นะครับ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ในแผนภูมิเนี้ย ในแผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิวงกลมเนี่ยเขา เขาแยกกรุงเทพออกมาต่างหากนะครับ เพราะว่ากรุงเทพนี่ประชากรอาศัยอยู่ เยอะมากนะครับ นะครับ อาศัยอยู่เยอะมากนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยภาคที่มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดก็คือมากที่สุดนะ มากที่สุด นะครับ ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เพราะเพราะว่าภาคนี้เป็นเป็นพื้นที่มีพื้นที่ที่กว้าง ที่กว้างนะครับ กว้างมากกว้างกว่าภาคกลางอีกแต่แต่ไม่แต่ถ้าพูดถึงความหนาแน่นเนี่ย คนในในในภาคกลางจะมีประชากรที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นมากกว่านะครับ นะครับ อันนี้คืออย่างอย่างงงอย่าสับสนนะ ถ้าครูถามว่า ภาคไหนของประเทศไทยที่มีประชากรอาศัยมากที่สุดก็คือคำตอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือ North East North East North East นะครับ ถ้าครูถามว่า ภาคไหนที่ประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นมากที่สุด ในประเทศไทย ก็ต้องเป็นภาคกลางนะครับ เป็นภาคกลางอาศัยอยู่ อยู่อย่างหนาแน่น นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคนอาศัยอยู่เยอะที่สุด ภาคกลางรองลงมา ภาคเหนือ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาอีก แล้วก็ภาคใต้ สิบสี่จุดหนึ่ง แล้วก็กทมนี้เขาแยกมานะครับ ก็เป็น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเรียน ก็ไม่ยากนะครับ เรื่องประชากร อ่า สำหรับ บทเรียน เรื่องประชากรโลกและประชากรไทย กับครูณัฐก็ จบแล้วนักเรียนนักเรียนคนใดมีมี ข้อสงสัย นะครับข้อสงสัยก็สามารถที่จะ กอคลิปไปดูได้หรือ ตั้งคำถามส่งคำถามมาให้ครูใต้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ เพื่อ ครูอยากให้พวกเรา พวกเรา เรียนเก่งแล้วก็ ไม่ไม่ไม่เก่งอย่างเดียวทั้งเป็นคนดีทั้งเรียนเก่งด้วยเป็นที่รักของพ่อแม่ทุกคนนะครับก็ในวันครูนี้ในวันครูนี้วันที่สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครูก็ขอให้นักเรียนทุกคน เป็นคนดีของพ่อแม่นะครับนึกถึง บุญคุณของพ่อแม่เป็นอันดับแรกนะครับเพราะพ่อแม่เนี่ยคือครูคนแรกของพวกเรา นึกถึงตอนที่ท่านเกิดเรามา ท่านเจ็บมากนะครับท่านเจ็บมากวันเกิดของเราเนี่ยก็ก็เหมือนเปรียบเสมือนวัน วันตายของแม่เพราะมันทรมานมากนะครับเราเกิดมาปุ๊บเราเห็นแม่ ใช่ไหม นะครับ นั่นคือครูคนแรก พ่อด้วยก็คือครูคนแรกของพวกเรา นะครับ ส่วนครูนั้นก็เป็นรองลำดับที่ครูก็เป็นครูของพวกเรานั่นแหละแต่เป็นลำดับรองรองลงมานะครับ ก็ ผู้ที่มีพระคุณเนี่ย เราก็ไม่ทอดทิ้งนะครับปู่ย่าตายายนะพี่น้องนะอะไรพวกนี้ที่เลี้ยงดูเรามานั่นคือบุคคล ที่มีพระคุณต่อเราทั้งสิ้นนะครับนี่คือสิ่ง คือครูนอกจากได้ความรู้แล้วก็ต้องให้ให้คุณธรรมแก่พวกเราด้วยคุณครูฝาก ด้วยนะครับในเรื่องของคุณธรรมนำ ความความดีนำนำความรู้นะครับ ความดีคุณธรรมนำความรู้เนี่ยคือสิ่งสำคัญนะครับนักเรียนก็ ขอให้นักเรียนมีความสุขในวันครูตั้งใจอ่านหนังสือเยอะๆเชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังคุณครูนะครับ สวัสดีครับ